ครับ น้องกัปตันมาทักทายอีกแล้วครับ กัปตันทักทายอีกแล้วครับ เมื่อวานกัปตันไปฉีดวัคซีนมาครับ ฉีดวัคซีนแต่ว่าบ่มีไข้เนาะค่ะเนาะ วัคซีนตัวนี้เพิ่นดีอยู่ ฉีดที่คลินิกมา ไม่มีไข้เลย ดีมากเลย แล้วน้องกัปตันก็แพ้นม ได้เปลี่ยนนมใหม่ ได้เปลี่ยนนมใหม่เลย มาเปลี่ยนนมเป็นยี่ห้ออื่น ลองดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าแพ้นมวัวพะนะ หมอว่า หน้าเพิ่นเป็นตุ่ม เพิ่นก็เลยเอานมที่เป็นนมงัวอยู่ แต่ว่าสกัดไอ้ตัวที่เด็กน้อยแพ้ออกไปแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า หมอเพิ่นแนะนำมา ก็ซื้อมาให้เพิ่นกินใหม่ลองเบิ่ง ก็ซื้ออยู่ร้านคลินิกหมอล่ะค่ะ เพิ่นก็มี เพราะว่าเพิ่นเป็นคลินิกเด็ก เพิ่นก็มีนมมีอันหมู่นี้ไว้ให้ขายนำ เพิ่นก็เลยแนะนำให้กินตัวนี้ว่าสำหรับเด็กน้อยที่แพ้นมงัวพะนะ เขาก็สกัดออกแล้วไอ้ตัวที่เด็กน้อยแพ้ว่าซั่นว่า ก็เลยลองเบิ่ง เพิ่นก็กินอยู่ แต่ว่าหางบ่ทันได้เต็มที่เนาะ เปลี่ยนนมใหม่มื้อวานนี่กินไป กินไปก็เด้งออกไป <laughs> เหมือนจะรู้ว่ามันบ่ได้รสชาติเก่าประมาณนี้แหละ กินไปแน่แล้วก็เด้งออก กินไปแน่แล้วก็เด้งออก อันนี้มื้อนี้ก็กินแน่อยู่ ก็บ่ถึงกับว่าเด้งออกคือมื้อวาน <laughs> เอา แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าสิถ่ายดีบ่ โอ้ย กลุ้มใจนำหลาน <laughs> เปลี่ยนนมแล้วบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ก็ต้องมาเบิ่งอีก ก็ขอให้กินถูกก็แล้วกันล่ะตัวนี้ ยี่ห้อที่เพิ่นให้มานี่ ห่วงหลานเนาะ ย้านนั่นกินบ่ถืกก็จักสิเปลี่ยนเป็นนมหยังแล้วบัดนี้ค่ะนะ คันเด้ คิดว่า เบิ่งเพิ่นฟัง เพิ่นเบิ่งยายคุย สิว่ายายคุยอะไรอยู่คนเดียวเลยลูก <laughs> ยายคุยอะไรคนเดียวเหรอลูก ยายอัดคลิปหนูไง ยายอัดคลิปหนูไง ยายเล่าให้ทุกคนฟังไงว่าหนูแพ้นมไง หนูก็เลยต้องเปลี่ยนนมใหม่ครับ กัปตันก็เลยเปลี่ยนนมใหม่ครับ เพิ่นหังบ่งอแงอิหยัง ขนาดฉีดวัคซีนมื้อวานนี่ ไห้กากเดียวตอนหมอฉีดยาเข้าไป ฉีดใส่หน้าขาเพิ่นเนาะ ไห้กากหนึ่ง แล้วก็หยุด เป็นคนที่บ่งอแงอยู่แล้วเพิ่นนี่ น้ำหนักก็ขึ้นน้อย น้ำหนักไม่ตกเกณฑ์ แต่ว่าขึ้นน้อย คือเพิ่นกินนมบ่ถูกนั่นล่ะ คิดว่า คุณหมอก็เลยเปลี่ยนให้มากินตัวนี้ ลองเบิ่ง จะเป็นจั่งใด ภาวนาว่าให้กินถูกนะ กินถูกนะลูก จะได้ไม่ต้องหาอะไรมากินอีก เพราะว่ากินทีละทีก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะกินถูกบ่ ท้องอืดท้องหยังบ่อีกจั่งซี้นะคะ เด็กน้อยอะเนาะ มันก็เลยกลายเป็นยากจักหน่อยอยู่เด้ เปลี่ยนนมแต่ละเทื่อ ตอนแรกๆ เพิ่นก็กินของอันนี้ก็ได้อยู่ อันที่เพิ่นกินแต่ก่อนน่ะ บัดทีนี้มา เขาปรับปรุงสูตรนะ เขาปรับปรุงสูตรใหม่ ก็เลยมากินที่เขาปรับปรุงสูตรใหม่น่ะ ก็เลยแพ้ คือเหมือนกับเขาจะเลิกผลิตสูตรนั้นแล้ว เขาจะทำสูตรใหม่ออกมาจั่งซี้แหม ก็เลยเอามาให้เพิ่นกินลองเบิ่ง แล้วมันก็เลยแพ้ หาหมอฉีดวัคซีนน่ะ เพิ่นก็เลยเว้า ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นเลยบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นไอ้ตัวที่สกัดแล้ว สกัดตัวที่เด็กน้อยแพ้ออกไปแล้ว เพิ่นว่า ให้กินตัวนี้ เขาจั่งสิบ่แพ้ว่าซั่น ก็เลยลองเบิ่ง มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ว่าน้องกัปตันจะกินได้ไหม หรือว่าจะต้องเปลี่ยนอีก ก็ภาวนาว่าให้กินได้เนาะลูกเนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เนาะ ปรับตัวยากเนาะ เหลือรอว่าเพิ่นจะอึบัดนี้ เพราะว่ากินแล้ว เพิ่งเริ่มกินมื้อวานตอนบ่ายๆ กับมื้อนี้ เต็มมื้อแล้วล่ะ ถือว่าเต็มมื้อ เพิ่นปกติเพิ่นก็อึมื้อเว้นมื้ออยู่แล้ว แต่มื้อนี้ก็บ่ทันได้อึนะคะ มื้อวานก็บ่ทันอึ มื้อนี้ก็บ่ทันได้อึ ก็รอเบิ่งว่าจะจั่งใด เพราะว่าเปลี่ยนนมใหม่ก็ต้องสังเกตก่อน ว่าจะถ่ายปกติบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมและกดติดตามให้น้องกัปตันกับยายนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ